สวัสดีครับผม FC ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งอาจารย์ใบครับนี่ มื้อนี้มีแต่งานไถครับพี่น้อง งานดันบ่มีเลยครับ งานไถเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ หน้างานของเราก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง เป็นงานไถครับนี่ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าฝนก็สิมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเฮาก็ดีใจครับช่วงนี้ เพราะว่าฟ้าฝนก็ได้อำนวยมาเรื่อยๆครับพี่น้อง หน้างานแปลงนี้ก็หว่านข้าวเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ หว่านข้าวแล้วเรียบร้อย ก็สิไถอย่างเดียวครับมื้อนี้ ไถอย่างเดียว ไถก็กำลังม่วนครับส่ำนี้ เพราะว่าฝนก็ได้ตกมาเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย ระบบการปรับหางของอาจารย์ใบเฮาก็พอดีครับส่ำนี้ พอดีกับหน้าดินเลยครับนี่ บ่เลิกแฮงแล้วก็บ่ตื้นแฮงครับพี่น้อง เอาให้มันพอดีพองาม พอสมควรครับนี่ จุดนี้ก็สิเป็น สมัยตะกี้มันเป็นหัวโพนครับอยู่นี่ นี่หม่องดินขาวๆเนี่ยครับนี่ เป็นโพน โพนใหญ่ เอ้ย นี่ หน้างานของอาจารย์ใบมื้อนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง มีแต่งานไถครับมื้อนี้ งานดันเฮาบ่มีเลยช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้ครับ บางคนก็หว่านข้าวครับ โอ้ย เออ ก้อนขี้ไถฟงจากๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งติล่ะ ลองกับอาจารย์ใบเฮา ซื่ออาดหลาเลยครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ เยี่ยมแฮง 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 จุดนี้เพิ่นก็สิกว้างออก แล้วก็สิถอยหลังมาดึงเอาใหม่ครับพี่น้อง ให้มันแล้วพร้อมกันนะครับพี่น้องนี่ บ่ต้องให้มันมีเศษ นี่คือระบบการไถนาของอาจารย์ใบ เห็นบ่ เราก็สิถอยหลังมาเอา เพราะว่าสิบ่ให้มันมีเศษนะครับพี่น้อง จวด เรียบร้อย สุดปัดเลยครับพี่น้องเอ้ย สงสัยสิถอยหลังมาเอาใหม่อีกครับพี่น้องเอ้ย เอาให้มันตรงกันเลยล่ะครับนี่ เห็นบ่ สูตรของอาจารย์ใบก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอ้ เอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย สุดไฮ่นาเลยครับ ตรงให้ก็ว่าไม้บรรทัดบาดนี้ ฝากบอกแฟนคลับแหน่เด้อครับเด้อ ถ้ามีไผสนใจรถแทรกเตอร์ฟอร์ดครับ โทรสั่งจองได้ครับ พุ้นละ นำอาจารย์สุรชาติเฮาพุ้นละครับพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็น 6600 6010 ก็มีครับพี่น้อง 6640 ก็มี แล้วแต่มักครับพี่น้อง หรือว่าบางคนอาจสิมักสองเพลาก็มีครับ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นบ่ได้เฮ็ดสองเพลาเด้ อาจารย์เพิ่นเฮ็ดแต่เพลาเดียว เป็นฟอร์ด แต่ว่าเพลาเดียวก็ถือว่าตอบโจทย์ดีนะผมว่า ระบบการทำงานของเพิ่นก็ถือว่าคุณภาพใช้ได้เลยครับพี่น้อง การทำงานของฟอร์ดเพลาเดียวเฮานี่ก็ถือว่าโอเคครับ ผมย้านแต่ดินหล่มเท่านั้นล่ะครับ ผมย้านแต่ดินหล่มหรือว่านามีน้ำ นามีน้ำ มีตมมีหยังจั่งซี้ก็ค่อนข้างลำบากแหน่จักหน่อย เพราะว่าเป็นเพลาเดียวครับพี่น้อง มันก็บ่คือสองเพลาเพิ่น แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักครับพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มักสองเพลา บางคนเพิ่นก็มักเพลาเดียวครับ เพราะว่าการดูแลมันก็แตกต่างกันหลาย ถ้าเป็นเพลาเดียวมันก็ดูแลง่ายครับพี่น้อง หรือว่าอาจสิเป็นสองเพลาก็ดูแลก็อาจสิมาประมาณว่าเท่าหนึ่งสองเท่านะ คันสิเว้าเปรียบเทียบ แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักครับ แต่ว่าฝากบอก FC ไว้ก่อน ว่าถ้ามีไผหรือว่ามีท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับเด้อ หรือว่าสิเป็นระบบผาน ผาน 3 ผาน 6 จั่งซี้ก็โทรสอบถามเบิ่งได้ครับพี่น้อง เพิ่นขายในราคากันเองครับ หรือว่าสิเป็นระบบยาง ยางก็สิมี ยางหลังก็มี ยางหน้าก็มีครับพี่น้อง แล้วแต่สภาพครับพี่น้อง ขายตามสภาพครับ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นซื้อรถมาแล้วเพิ่นก็ถอดยางเลยครับ เพิ่นต้องใส่ยางใหม่เบิดทุกคันครับ ก่อนอาจารย์สิไปส่งลูกค้าต้องยางใหม่ทุกคันครับ สี่เส้นครับพี่น้อง ยางใหม่สี่เส้น บ่ว่าสิเป็นหน้าหลังครับ พวกอุปกรณ์ก็สิมีอยู่สองชิ้นครับพี่น้อง ติดรถก็คือด้านหน้ากับผานครับพี่น้อง หรือว่าอาจสิเป็นระบบหลังคาจั่งซี้ ท่านอาจารย์เพิ่นก็มีจำหน่ายขายคือกันครับพี่น้อง พวกบังโคลนเอย อาจารย์ใบเพิ่นเติมน้ำมันพาวเวอร์แล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ การดูแลรักษาก็ต้องไถไปนำ ต้องเบิ่งไปนำนะครับ บ่แม่นว่าไถอย่างเดียวเด้ แต่ว่าของอาจารย์ใบเฮานี่ เพิ่นเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ก็ไถไปนำ เบิ่งไปนำครับพี่น้อง การดูแลรักษารถเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ลาวก็สิฮู้ของลาวว่า ถ้าพวงมาลัยมันหนักจั่งซี้ ลาวก็สิเติมครับพี่น้อง นี่ครับ จุดนี้สิเป็นเติมน้ำมันพวงมาลัยครับ พวงมาลัยพาวเวอร์ ถ้าเป็นพวงมาลัยหนักๆ สิก็เติมเลยครับพี่น้อง เติมไว้ ไปเลย เสียบอย่างเดียวครับมื้อนี้ บ่มีโอละนอเลยมื้อนี้ หันเจ้ายาวลูกเดียวครับพี่น้อง จวดเลยครับ จวดเลย ไถนาบ่มีตอไม้ บ่มีหัวโพนครับพี่น้อง คันเร่งเอามาไว้ให้เหยียบครับ ใส่เลยอาจารย์ใบเอ้ย ใส่ลงไป ได้ยินแต่เสียงครับพี่น้องเอ้ย ตาบตาบตาบอยู่ นี่แหละเขาว่าสไตล์ฟอร์ดครับพี่น้อง ต้องเสียงต้องมาก่อนเลยล่ะ อู้ ขนาดอยู่บักไกลเลยครับพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงครับ ปาบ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 เลยล่ะ นี่แหละครับว่าสไตล์ฟอร์ดครับพี่น้อง ขนาดไถข้างละสี่ห้าข้องนะครับนี่ ก็ได้อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ สไตล์อาจารย์ใบบ่มีการเหลียวหลังครับพี่น้อง เดินหน้าอย่างเดียวครับเพิ่นนี่ เดินหน้าอย่างเดียวครับ ก่อนสิไถล้มลากพระเลยครับพี่น้องเอ้ย จัดอย่างเดียวเฮามื้อนี้ บ่มีเกียร์ถอยครับพี่น้อง ถ้าแม่นนักมวยก็หาคู่ชกยากนะครับ อาจารย์ใบนี่ <coughs> ฝีมือปานนี่ ฝีมือนี่บ่น้อยหน้าเลยครับ ผมบอกได้คำเดียวครับ ถ้าจ้างทีมงานนี่ครับ บ่มีคำว่าผิดหวังครับพี่น้อง เฮ็ดให้เจ้าภาพเพิ่นพอใจเลยครับนี่ บ่พอใจบอกอาจารย์ใบเลย ถอยหลังมาเอาใหม่เลย บ่ต้องเว้าหลายหลายคำเลย บ่ต้องเว้าหลายคำ สั่งจัดอย่างเดียวเลย พุ้น พ่อใหญ่นายเพิ่นนั่งอยู่ในฮ่มพุ้นครับพี่น้อง สั่งงานอย่างเดียวครับพี่น้อง สั่งงานภาษาใบ้ครับ ใส่มือแล้วครับ ซีโบซีบ้าอยู่ นั่น แต่ว่าอาจารย์ใบเพิ่นก็ได้ฮู้เรื่องเบิดเด้ครับพี่น้อง ฮอดหน้างานจั่งซี้ ใส่ฝีไม้ลายมือสั่งกันเลยครับนี่ ปึ๊บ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  เอ้ย ว้า ได้ยินแต่เสียงล่ะครับ คำรามขับทงอยู่ครับพี่น้องเอ้ย กระแตก็หลายนะครับพี่น้องนี่ พวกกระแตนี่ก็หลายครับนี่ แต่ว่าบ่ได้ให้หยังเพิ่นดอก เลี้ยงไว้ครับ เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ เออ โอ้ ก้อนขี้ไถงามแฮง คันจั่งซี้อาจารย์ใบก็บอกว่าสินอนขับเลยแหละครับนี่ อู้ย ตรงดิ่งเลยครับพี่น้องเอ้ย
ก็พ่อใหญ่นายได้มาไถแล้วเทื่อนึง ไถแบบปรับหางบ่เป็นคือเพิ่น บัดนี้ก็ <laughs> สิปรับลงเลิกแหน่จักหน่อย
โอ้ อันนี้ก่อนหน้านี้สิเป็นพ่อใหญ่นายเพิ่นมาไถไว้ก่อนแล้วครับนี่ มาไถไว้ให้หญ้าตายครับพี่น้อง
ไถล้อลูกหญ้าเขาอื่นเกินน่ะนะ
ฟังเสียงแล้วครับระบบทอ จวดจ้าดดีขนาดครับมื้อนี้อาจารย์ใบเฮามื้อนี้
ไถนาเพิ่นเองมื้อเช้านี่ก็2ไร่ก็บ่โดนเด้
บ่มีของมีค่าเลยครับมื้อนี้
แม่น ไถนาพญานาคเองนี่ก็ประมาณ8หรือ9ไร่นี่ล่ะ ไถเฉพาะบ่อนที่ว่ามันยากก่อน แต่ก็เอามันหน้าออกอีก
ครับ ประมาณ8-9ไร่ครับนี่
ก็สิเป็น10กว่าไร่กับเพิ่นนี่ล่ะ
10กว่าไร่
แม่น กันแต่ว่า ค่าโตเพิ่นมีแท้ละมื้อนี้หลักสี่
เบ้ย ให้ว่าเพลงหมอลำครับพี่น้องเอ้ย
ฮ่าฮ่า
หลักสี
โอ้ยดีกว่าพญานาคสิมาอัน ให้ลูกเหยียบขาแอกแอกอยู่โอ
โอ้ย้
ยปวดขา
คันเฮ็ดเองอะนอนลุกบ่ขึ้นอยู่3มื้อพุ่นแหล้วครับพี่น้อง
แม่น ต้องให้เซียนเพิ่นครับ
แต่ว่า
แต่ก็เฮ็ดบ่งามมันคือบ่เฮ็ดนำน่ะนะ
อาจารย์ใบเฮาเพิ่นโอ้ใส่ประสบการณ์อย่างเดียวได้ครับนี่ เราเฮ็ดเป็นเบิดได้ของ ประเภท รถฟอร์ดบ่ม้างใส่กระสอบเอาวี่เข้าป่าเลยครับให้เรามาประกอบเราเฮ็ดได้เบิดครับนี่ เราเฮ็ดได้เบิดครับนี่ เว้าตัวใดมาแล้วฮู้เบิดนี่ เดี๋ยวสักมื้อเดี๋ยวพญานายว่าสิให้เราเฮ็ดอีหยังก่อนที่ว่า ตัวลากตัวอยู่ทางท้ายบ่
เออแม่นแม่นแม่น
<laughs>
ล้อไปเบียดต้นไม้
ตัวลากทั้งท้ายเพิ่นว่ามีน้ำมันซึมน้อยๆแม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวมื้อใดว่างๆเดี๋ยว พญานายไปซื้ออะไรมา
มันมีซีนอยู่หั่นตัวหนึ่ง
อาจารย์สุรศักดิ์เพิ่นบอกว่าเท่าใดก็ประมาณ100กว่าบาทแม่นบ่
แม่นแม่น
แต่เฉพาะอะไรครับประมาณ100กว่าบาทครับ
เป็นลูกยางบูดซื่อๆ
แต่ว่าค่าแรงก็สิประมาณโคกขวดนึงครับ
ก็ประมาณนั้นล่ะก็กล้วยไข่ต้นหนึ่ง
โอ้ย
ไอ้กล้วยหอมเพิ่นมักกล้วยหอมเพิ่นมักปลูกกล้วยตัวพ่อใหญ่ใบ
โอ้ย ประมาณโคกขวดนึงครับพี่น้อง ค่าแรงของอาจารย์เพิ่น ก็เฮ็ดอยู่ในห่มเนาะบ่ได้ตากแดดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เดี๋ยวบอก FC เพิ่นแล้วล่ะถ้ามีไผสนใจรถแทรกเตอร์ฟอร์ดก็อย่าลืม สายตรงเลยหาอาจารย์สุรศาสตร์เลย มีเบิดทุกรูปแบบครับ โอ้ย อู้ โอ้เขาทาแห้งว่ะ ฝีมือแล้วไหม โอ้ถ้าปรับบ่เป็นนี่มันบ่ได้ขนาดนี้นะครับพี่น้องสิบอกไปก่อนเด้อเด้อ ถ้าคนเฮ็ดบ่เป็นนี่ปรับแล้วปรับอีกเด้นี่
แม่น
ระบบหางนี่บ่แม่นว่า เห็นจังซี่บ่แม่นง่ายๆเด้อครับนี่
บ่ว่าแต่รถน้อยรถใหญ่ ต้องปรับเรื่อยแน่เพราะว่าดินมันบ่คือกัน
แม่นครับแต่ว่าเพิ่นผู้ใบนี่เพิ่นสิฮู้เด้
แม่น
คันดินลมเพิ่นก็สิปรับอีกแบบหนึงเด้ คันดินหญ้าหลายๆแบบดินแข็งๆแก่ๆเลยนี่เพิ่นก็สิปรับอีกแบบหนึงครับ แต่ว่าคันหน้าดินประเภทประมาณส่ำนี้ นี่ประมาณอยู่ส่ำเพิ่นไถนี่เพิ่นก็สิ ปรับเอาพอดีพอดีนะครับเอาแบบเสียงรถนี่สิไหลลื่นเลยนะครับ บ่ให้เสียงรถหนักนะ แล้วสิฮู้ของเราเองเลยล่ะ
ตอนนี้เรา ศูนย์ให้พ่อใหญ่นายอยู่เพราะว่า เราพ่อใหญ่นายไถบ่ดีเลยแล้วว่า มันห้ามหลายบัดนี้ มันถึงจังหวะบอลบัดนี้มันห้ามมากะรถมันก็ต้านมันบ่ล่ะ
เออ แม่น บางเทื่อบังคับรถมันก็สิบ่ไปตามเป้าหมายของเพิ่นนั่นนี่นะ
แม่นแม่นแม่น
มันก็สิเป๋ไปนำคลองที่ว่ามันห้ามไว้ล่ะ เพิ่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่เพิ่นเหมือนเพิ่น แต่ว่าบางคนก็ว่าควนหลายแต่ว่ามันก็ธรรมดาอยู่เด้เนาะ
เออ
แนวรถทำงานเนาะ
แก้ไขได้อยู่
แม่นครับ มันแก้ไขได้ครับตัวนี้ สิเอาแบบบ่มีควันเลยก็ได้ครับนี่
อาจารย์เราภาษาเราบ่ทันมาส่งรถเราบ่ฮู้อยู่ แล้วก็เบิ่งตามคลิปคือกัน
เดี๋ยวประมาณช่วงเดือนหน้าเดี๋ยวอาจารย์เพิ่นสิมาส่งรถคันที่2ครับของค่ายอาจารย์ชลศาสตร์นี่
แต่ว่าบ่แม่นของพ่อใหญ่นายเด้อ
เดี๋ยว เป็นของนี่ล่ะอันหมู่บ้านอยู่ใกล้ครับนี่
ครับหมู่บ้านอยู่ไกลกัน
<coughs> กะคน ล่างหูจักกันอยู่ บางคนเพิ่นยังว่าเอาอีกแหน่จะขั้นเพิ่นว่า โอ้ยว่ะ
ของเช้านี่เพิ่นบีบแตรใส่อยู่ตัว
เพิ่นผู้สิเอามาหั่นบ่
แม่นแม่นแม่น้
โอ
เพิ่นจอดมึงอยู่ตัวแถวหนึ่งเพิ่นจอดมึงอยู่แป๊บหนึ่ง เพิ่นยกโปกแป๊บปั๊บโหลด <laughs>
ห่วยคันเล่นของอาจารย์ชลศาสตร์ก็ บ่มีคำว่าผิดหวังดอก มาก็ใช้งานได้เลยครับพี่น้องเพราะว่าอาจารย์เพิ่นเฮ็ดใหม่เบิดเลยเดะนี่ เฮ็ดใหม่เบิดเลยครับพี่น้องบ่มีคำว่าผิดหวังครับ เอามาก็ใช้งานเลย เออ
เห็นบ่บ่ได้ แต่ที่พ่อใหญ่นายมันไถแล้วมันห้าม เป็นหยังพ่อใหญ่ใบจังเหยียบรถหนักขึ้นเพราะว่าให้มันกบตัวเก่า
ก่อนขี้ไถก็สิสาดออกไปเลยครับ
แม่นแม่นซาดแล้วบัดนี้
มันสีเนียนงามเลยเด้นี่
ครับดินมันสิสร้าง
ละเอียดเลยเห็นบ่นี่
แม่น
สังเกตเบิ่ง
นั่งลงให้แฟนเขามึงก็ได้ตัวมันตลับเมตรวัดนี่มันก็เสมอ
นี่ นี่ อันนี้คือ
ดินมันสิเสมองามเลย
หม่องเพิ่นไถแล้วเขานี่มันสิละเอียดจิ๊บเลยเด้นี่ อันนี้คือหว่านข้าวแล้วเรียบร้อยเด้อครับนี่
แม่น
หว่านข้าวแล้วเรียบร้อยครับนี่ เห็นบ่เจ้า นี่เบิ่งข้องที่ไถเราโลดนะนี่
เที่ยงอยู่คือ
เอ้ย เลยประมาณ3ข้องครับ เออ
เห็นว่าผมหัวกากากอยู่กันทางนี้ไทยบ่เยี่ยมเพิ่นหัวกากาก
เอ อ ผมว่าเราไถฝีมือดีเด้อครับนี่
อันภาษาใบมือเพิ่นนี่นะครับเด้อคันว่าบอดี้นี่เพิ่นสิ
โอ้
ลง คันเยี่ยมนี่ก็คือจังซี่คันลงนี่ก็คือใช้ไม่ได้
ถือว่า ใส่บ่ได้เลย
ใช้บ่ได้
โอ้
ก็บ่ถูกใจแบบนี้บ่ถูกใจ เยี่ยมลงนี่คือไม่ถูกใจแต่ถ้าเยี่ยมคือยกโป้ให้เลย
คือผ่านเลย
ถูกใจเพิ่นแม่น
คือโอเคเลย
แม่น
โอ้ <coughs>
ว่า พ่อใหญ่นายนี่เป็นคนไทยเองบัดนี้มันก็เป็นห้ามเป็นห้ามแม่นบ่นี่ <coughs> มันเป็นแผ่นจังซี่นี่ มันเป็นแผ่นจังซี่นี่เห็นบ่ห้องมันสิบ่มีห้องเลย
คือแผ่นแป้นนี่ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> คันว่าแบบภาษาบ้านนอกก็ว่าแผ่นแป้นนะครับอันนี้
แม่น
เอ้ย
บ่เป็นหยังเพิ่นจะคุมรถยากเห็นบ่เป็นห้าม ห้องมันสิบ่เรียน
เออ เออเออ เออ
แล้วไถแล้วคุมรถได้เสมอเห็นบ่
โอ้ยอมรับฝีมือครับพี่น้องเอ้ย ถ้าเจ้าภาพจ้างก็เจ้าภาพบ่เสียใจหรอกครับนี่พี่น้องเอ้ย บ่มีคำว่าผิดหวังนำนะ
เห็นบ่อันผมอันเว้าเรื่องราคารถก็เด้อปีนี้น้ำมันมันแพงเนาะ
ครับ
<coughs> ปีใกล้พ่อใหญ่นายไถ220เขาว่ามันแพง
อืม
ปีนี้พ่อใหญ่นายไถ250รถน้อยเพิ่นก็ว่าเพิ่น รถน้อยเพิ่นบอกว่าเพิ่นจับมือกันเพิ่นประชุมกันแล้วเพิ่นเอา 230บัดนี้
เออ มันบ่คุ้มค่าน้ำมันที่ละเนาะ
แม่นทั้งเจ้าของก็แล้วข่อยทั้งผมนี่มันเป็นรถ มันรถใหญ่ไถได้ดีได้งาม หมู่เพิ่นมีแต่มือใหม่แม่นบ่พ่อใหญ่ใบประสบการณ์เรามาหลาย
อืม
ไถเอาหน้างามหน้าบ่งามมันขึ้นอยู่กับ น่าจะภาพว่าใส่รถเกี่ยวแล้วมันเป็นหลุมเป็นขื่นหลาย บัดนี้กระท้องก็เลยว่าบ่ได้จับมือกับผู้ใดดอกผู้ใดเพิ่นสมัครใจจ้างก็คือ
แล้วแต่เพิ่นพอใจจ้างครับ
แม่น
เพิ่นพอใจก็ให้เพิ่นเข้ามาเพิ่นบ่พอใจก็ย่างผ่านก็บ่เป็นหยังครับ
ยังว่าหาไรนี่พ่อใหญ่นายกับแพงของเขาอยู่ร้อยเงิน
เออสรุปแล้ว
แม่น มันบ่มีใดผู้ใดสิมีหน้า30 20ไร่ขึ้นดอกซุมื้อนี้มีแต่ขายทิ้งเบิด
สรุปแล้วห่างกันอยู่100 100 200ครับพี่น้องเอ้ย
แม่นแต่ว่าเจ้าสิได้หน้าดี
แต่ว่า
ดินมันสิดึงมาเสมอเลย
ให้เบิ่งคุณภาพเด้อครับเด้อ
แม่นเบิ่งคุณภาพครับ
เบิ่งคุณภาพเด้อ อุ้ย เออ
คุณภาพมันก็ปั้นมายาปวดหายโลด
โอ้ยคุณภาพนี่ว่ามัน 99% ล่ะครับพี่น้องเอ้ยนี่
หายปวดเลยแบบว่าหน้าสิบ่เป็นร่องสิเป็นง่ามไปเลยนะดินมันขาดผมเสมอดิ
ถ้ามันบ่หาบ ถ้าเราเอาใบมีดมาแล้วกวาดเลยเด้นี่
แม่น
แล้วกวาดได้เลยครับนี่
นี่ผู้ใดว่าไถแบบนี้แล้วเขาสิบ่เกิด บ่าวเมืองศรีเมืองเขาไม่เขามันยังลอยเต็มเลยเห็นบ่ เห็นบ่
นี่ลักษณะของการที่ว่าเพิ่นหว่านข้าวแล้วยามเพิ่นมาไถแล้วเพิ่นบ่ได้วางคาดครับ บางคนเพิ่นก็ว่าย้านข้าวบ่เกิดบ่หยังแต่ว่า
นี่
เบิ่งสภาพแล้วมันบ่น่าสิพลาดนะผมว่าเนาะ
เม็ดเขาเกิดเต็มที บ่พลาดครับบ่พลาด
เออ
เต็มเลยล่ะเม็ดเขา
ถือว่าผ่านเด้ครับนี่
แม่น
อ้าวห้องสุดท้ายแล้วครับบัดนี้
ขนาดบ่หอยยังอยู่บ่ได้นี่ยังคิดเบิ่งนี่
เอ้ยฟงโด่งๆขึ้นมาเลยที
หอยอยู่ไม่ได้ครับ
นี่
มันแรงมันแรง
เห็นบ่มิดเขาอยู่จั่งซี้พอเฮาไถกบมันก็อยู่นี่เลยครับนี่
ครับ
บางค่ายเพิ่นก็ว่าเออมันสู้ปั่นบ่ได้แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่า
ครับ
แต่ว่าบัดบทสรุปแล้วมันก็ข้าวเกิดเบิดคุอย่างล่ะ บ่ว่า โอ้ยบางคนก็ว่าบ่ได้วางค่าบ่แต่ว่าเบิ่งก้อนขี้ไถมันเนียนดีเนาะ
แม่น
มันเนียนแล้วฝนตกนี่มันก็แจบใส่กันเบิดแล้วนี่
หน้านี่ก็สิเป็นจังซี่นี่พญานายบ่เคยใส่รถเกียร์เด้อเพิ่นจักเทื่อมาใส่ปีนี้ฮู้แล้ว
เออ
มันบ่ได้เป็นในรถมันเป็นในคนเกี่ยว
มันลมเพียงหัวเข่านี่ก็มีครับพี่น้องเอ้ย
ครับ
บัดพอเอารถมาไถบัดนี้โอ้มาเลิกคือๆไปบัดนี้
โอ้ย
มาเลิงเติงต่างไปก็มีโอ้
มือใหม่ครับมือใหม่เพิ่นตัดร่องเกี่ยวตัดบ่เป็นเฮ็ดเป็นบวกเป็นโคนโอ้โทษทีโทษแดน อันนี้บ่ได้โทษรถเด้อครับเด้อ โทษคนเกี่ยวครับ เด็กน้อยเด็กน้อยประสบการณ์บ่ค่อยมี
เออ
การเลี้ยวรถก็เอาจนเป็นบวกเป็นคลื่นเป็นหลุมเป็นโอ้ลงกระแทกกระทันคิดว่าไถกันง่ายๆ
กลัวสิหมุนล้อได้ว่าติ
แม่น
โอ้นี่ครับเหลือข้องหนึ่งครับบัดนี้สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวสิหาอาจารย์ใบก่อน เฮ้ย เด้ โอ้ สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้ว บาดนี้ เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม